แบบนี้เลยนะครับนี่นะ แจ๋ว คลิปนี้จะมาเตือนแล้วก็จะมาแนะนำชุดกระบอกฉีดโฟมคุณภาพสูงแต่ราคาต่ำนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็จะเตือนด้วยว่าคนที่กำลังคิดจะซื้อเนี่ยควรจะ สายของเราควรจะขนาดไหนนะครับตัวนี้เขาเรียกปืนฉีดน้ำ5สีหัว5สีนะครับก็จะมีปืนฉีดน้ำที่แบบมีหัวสมเร็วแบบนี้นะครับแล้วก็หัวฉีดน้ำ5สีแบบนี้นะครับแต่ละสีก็จะมีองศากระจายของน้ำแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็จะมีชุดโฟม ชุดกระบอกโฟมมาแบบนี้นะครับนี่นะมันเป็นหัวสมเร็วนะครับนี่นะ แบบนี้นะครับหรือว่าท่านใด มีปืนฉีดน้ำหัวสมเร็วอยู่แล้วนะครับซื้อแยกไปก็ได้นะครับตัวเนี้ยเขาจะแยกชุดแบบนี้นะครับหรือว่าซื้อทั้งชุดก็ราคาไม่แพงนะครับอันนี้เป็นกระบอกโฟมทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับแข็งนะครับบีบไม่เข้านะครับขนาด 1,000 มิลลิลิตรนะครับหัวเป็นทองเหลืองนะครับอันนี้เป็นตัวปรับระดับความหนาบางของโฟมนะครับตรงนี้เป็นกระจายของน้ำนะครับกระจายมากกระจายน้อยนะครับ ตอนนี้มาเตือนนะครับคนที่ซื้อ ปืนหัว5สีแบบนี้นะครับหลายร้านไม่บอกนะครับ คนที่จะซื้อไปแบบนี้นะครับ หัวปืนเก่าของเรานะครับท้ายปืนเก่าของเรานะครับต้องมี ข้อต่อสมเร็วแบบนี้นะครับ นี่นะ ของเก่าเขาจะต่อแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ต้องแบบนี้นะครับถ้าไม่มีตัวนี้นะครับเอาสายต่อเลยได้ไหม <coughs> มันไม่ได้นะครับตัวเนี้ย หัวตัวเนี้ยเป็น M22 ข้างใน15มิลนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ข้างนอกเป็น M22 จริงแต่ข้างในเป็น14มิลนะครับดูนะเนี่ยมันจะใส่กันไม่ได้นะครับต้องเป็นปืนที่มี ต้องเป็นปืนท้ายปืนที่มีหัวสมเร็วแบบนี้นะครับเราก็ย้ายตัวนี้นะครับมาใส่ ปืนตัวนี้แบบนี้นะครับ เนี่ย นะ แล้วก็สายเก่าของเรานะครับที่มีตัวผู้นะครับเนี่ยแบบเนี้ย ก็จะใส่กันได้นะครับ แน่ ต้องมีข้อต่อสมเร็วนะครับถึงจะซื้อชุดนี้ไปใช้นะครับหลายร้านเขาก็โฆษณาขายอย่างเดียวอ่ะเขาไม่บอกเลยว่ามัน รูมันขนาดไหนนะครับนี่นะครับ อย่างเดลตันด็อกเตอร์วูดนะครับยี่ห้อเรียมนะครับใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างในมันจะไอสายมันจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ต้องเป็นหัวสมเร็วนะครับเนี่ยข้อต่อสมเร็วมานะครับนี่แบบนี้นะครับทั้งชุดก็ ไม่แพงนะครับถ้าจะซื้อทั้งชุดถ้าใครมีปืนหัวสมเร็วอยู่แล้วก็ซื้อเฉพาะกระบอกโฟมนะครับเดี๋ยวจะมาฉีดโฟมให้ดูนะครับอันนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างรถที่มันแพงๆนะครับใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะครับทำไม มันก็จะเป็นโฟมเหมือนกันนะครับมาดูนะครับ อันนี้ใช้น้ำยาล้างจานนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะ แจ๋ว